โอเคครับ 1,600 บาทนะครับผม โอ้โหดีดกีตาร์รอเลยนะครับผมคืนนี้ 1,600 บาทนะครับ มีใครใกล้เคียงบ้างขอมือหน่อยครับ
ยอดใหม่ครับมันยากมากเลยนะพี่
ฮะ
ยอดทำมันยากมาก
อร่อยมากๆนะครับ
มึงทำเองอ่ะ
ทำเองก็ต้องอร่อยอ่ะ อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเกม Teaser Attack นะครับผม เกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งเกมที่ผมจะไม่จับเลยนะครับแม่งเล่นยากมากนะครับผม อยู่ไหมครับคุณนางมารซาตานนะครับ ถ้าอยู่ก็รายงานตัวหน่อยนะครับผมชื่อแซมนะครับ แซมหน้าหมีติดหมีทุกวันนะครับ อ่ะ มา3คนอีกเหรอในแบรนด์นะครับมา3คนก็แจกแม่งแค่3คนเนี่ยแหละครับ ไม่งอแล้วนะ อ่ะเริ่มแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอ อันนี้กิจกรรมก่อนนะครับ ทุกคนอวยพรให้ผมขาดทุนนะครับ ทุกคนอวยพรให้ผมขาดทุนนะผมรักทุกคนมากจริงๆ ไปครับ ถ้าผมขาดทุนนี่ผมขออนุญาตไม่แจกต่อได้ไหมครับ เรียบร้อยครับมาแล้วครับผม มาอีกครับ ซิงมา อ่ะ สวยครับผมมาเรื่อยๆ10มานะครับผมยังมาอยู่นะโอเคครับบายมาครับ A ลงไม่ลงนะเรียบร้อยนะครับ จบข่าว ว้าวนะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับว้าวอีกแล้วครับโอเค เรียบร้อยครับ ดูเหมือนจะเจ๊งนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับเจ๊งอีกแล้วนะ มาโอ้โหมาแล้วครับ324 บาทนะครับ เราจะกดทั้งหมด5รอบนะครับผม5รอบนะวันนี้นะครับโอเค324 บาทนะครับ ครับ ว่าไงครับ เซียนโม ชื่ออะไรวะนะ เรียบร้อยนะครับผม366 บาทนะครับผมได้กำไรมา166 บาทนะไม่มีใครใกล้เคียงนะรอบนี้นะครับผมเอาไปมาเอาใหม่ครับเอาใหม่แก้ตัวใหม่เดี๋ยวเราแก้ตัวใหม่นะครับ200รอบนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ400ครับทายมาเลยครับผม ทายมาเลย นะครับผมคุณเจษดาบอก300นะครับโอเคพลังแช่งมาเต็มนะครับจัดไปครับ400บาท วันนี้จะไปตีกะหรี่ตีหลี คนรอบข้างนี้ตีแต่หลีนะครับ เรียบร้อยครับ9บาท19บาทนะครับ หายเลยนะครับ เบ้านะครับ อ่ะมาอีกครับ12บาท อ่ะคิงมาครับ76บาทบายมาอีก3ตัว เรียบนะครับ112บาทนะครับ โอเคครับ 1,600 บาทนะครับผม โอ้โหดีกีตาร์รอเลยนะครับผมคืนนี้ 1,600 บาทนะครับ มีใครใกล้เคียงบ้างขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับผม <laughs> ไม่จริงครับเนี่ย 1,801 บาทนะครับผม ยังไม่หมดนะ free spin ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่ครับ6รอบนะครับผม ไม่มีเลยนะครับผม <laughs> ไม่มีเลยนะครับ ขอบคุณสายแช่งนะครับขอบคุณสายแช่งนะครับทำให้ผมได้มีวันนี้นะครับ 1,800 แล้วนะ โอ้โหไม่เป็นไรนะเป้าก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับมาอีก36 32 บาท33 บาทนะครับเหลืออีก2รอบนะขอแบบหนักๆว่าวนะครับ อ่ะว่าวนะครับผม ได้มาทั้งหมด 1,912 บาท ใครใกล้เคียงบ้างครับผมใครใกล้เคียงขอมือหน่อยเร็ว ใครใกล้เคียงขอมือหน่อยเร็วไม่ทันนะครับแคปไม่ทันนะครับ